ล่าสุดค่ะสำหรับคอนเสิร์ต Day 2ของสาวๆ BLACKPINK นะคะที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งวันนี้ก็ข้อสรุปก็คือจัดต่อไปนะเพื่อนๆแต่ว่าคอนเสิร์ต BLACKPINK เนี่ยวันนี้ก็คือ 25 และก็ 26 ของพรุ่งนี้นะคะ ล่าสุดทางกระทรวงการท่องเที่ยวและก็กีฬาเขาขอความร่วมมือ ผู้จัดปรับรูปแบบการจัดงานใหม่ให้เหมาะสม จัดการถวายความอาลัยก่อนเริ่มการแสดงค่ะด้วยการยืนสงบนิ่ง งดการจุดพลุดอกไม้ไฟลดการใช้เสียงสีนะคะ แสงโดยให้คำนึงถึงความเหมาะสมนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเอาใจช่วยนะคะ ยังนึกภาพไม่ออกค่ะ แต่ว่าก็คงจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ค่ะ โดยทางบ้านเบสนะคะ อย่างลิลี่ทีมค่ะ ก็ประกาศว่าคอนเสิร์ต Deadline วันนี้จะมีการโพสต์อัปเดตคอนเสิร์ต BLACKPINK ตามปกติ แต่ว่าจะไม่เทรนไม่แท็กใดๆในไทยนั่นเองนะเพื่อนๆ ผู้ใดที่สนใจติดตามได้ที่โพสต์ของทางบ้านเบสนะ ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นิดนึงนะเนาะหมายถึงว่าถ้ามันเป็นการลด production อะไรแบบนี้ค่ะ หลายๆคนเนี่ยก็ถามถึงการคืนเงินแล้วนะว่ามันไม่แฟร์กับผู้บริโภคอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ เอาเป็นว่าเอาใจช่วยเพื่อนๆนะคะ ที่จะไปหน้างานเด้อพูดถึงชุดของน้องลิซ่านะคะสำหรับโชว์เดี่ยว Day 1 ว้าวล่าสุดค่ะ คุณประภากาศหรือว่าพี่ภากาศค่ะ ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ hooks by ประภากาศ ได้มาโพสต์ภาพที่ custom ชุดนี้ให้กับน้องลิซ่าสำหรับ Day 1 คอนเสิร์ตที่ประเทศไทย โดยพี่เขาก็มีการโพสต์รายละเอียดของชุดนะคะ แล้วก็มีการทำเหมือนกับเป็น 3D นะคะน้องลิซ่าขายาวมากแม่เป็นโมเดลประมาณนั้น แล้วก็เผยให้เห็น detail ชุดนะคะ ที่โอ้โหโคตรทำยากเลยอ่ะแค่ดูยังไม่ได้รู้ว่าทำอย่างไรนะ แต่ว่าโคตรยาก โดยพี่เขาก็บอกเป็นภาษาไทยนะคะในแคปชั่นโพสต์ IG บอกว่าน้องลิซ่าเป็นสาวไทยคือโจทย์ที่ได้รับ brief จากคุณแนนนิสความเป็นไทย detail ที่บ่งบอกวัฒนธรรมแบบไม่ตะโกน จากไอเดียที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆอยู่แล้วทำให้ง่ายต่อการออกแบบ custom นี้ พวงมาลัยที่สะโพกการใช้แผ่นกลมทองมาประกอบคล้ายเสื้อเกราะนักรบ อีฉันเดาถูกนิดนึงอีฉันคิดว่าเหมือนนักรบหญิงนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้เอ็ดเมาส์ไปยู่แสดงถึงความแข็งแรงแข็งแกร่งที่แฝงความนุ่มนวลในแบบสาวไทยอีกด้วย คนแรกเลยที่ขอขอบคุณนะคะ แท็กไปหาพี่แนนิสคนเก่งที่นึกถึงทีม hooks ดีใจและก็ภูมิใจมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour 2025 พวกเราก็ขอปล่อยพลังการสุดฝีมือ ขอบคุณทีม hooks ทุกคนที่เก็บรายละเอียดให้แบบไม่ต้องขอ เพราะเรา support ลิซ่าตลอดไปค่ะ โอ้โห เพื่อนๆ สวยมากไม่ว่าในนี้นะคะ ไม่ได้ระบุว่าอาจทำด้วยมือหรือว่าอย่างไร แต่ว่าแอดว่ามันก็ต้องทำด้วยมือนะเอามาต่อๆกันนะคะ แล้วก็กลายเป็นลิซ่าสาวที่สวยมากๆ พี่ดีไซเนอร์ก็คือเป็นคนเดียวกันนะคะ ที่ทำชฎาให้กับน้องลิซ่าใน MV เพลงLALISA สวยมากค่ะทุกคน ที่เขาใช้คำว่าแผ่นกลมนะคะ แผ่นกลมทองมาประกอบกันนั่นเองแล้วก็มันจะเป็นคล้ายๆเสื้อเกราะแสดงถึงความแข็งแรงแข็งแกร่งที่แฝงความนุ่มนวลในแบบสาวไทยอีกด้วยประมาณนี้ ว้าว อย่างไรแอก็ฝากทุกคนไป engage กันด้วยนะคะ ทุกคนเป็นชุดที่ประเทศไทยนะคะน้องลิซ่าก็จัดให้แบบปังๆเลยนะ แถมคนไทยของเราก็ทำค่ะเลิศ มากๆ แล้วก็ยิ่งไปอยู่บนตัวน้องลิซ่าน้องก็โคตรสวยเลย และ perform ของน้องลิซ่าก็โคตรแข็งแกร่งเลยค่ะ ยิ่งในน้องตันเดอร์น้องก็แบบฮีโร่หญิงมากๆเลย ภาคภูมิใจจริงๆค่ะ คนไทยทำคนไทยใช้นะคะ น้องลิซ่าก็โปรโมทจะหนักจะเต็ม ขอให้แบรนด์ปังๆนะคะ ฝากไป engage ที่ IG ด้วยค่ะทุกคน
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of